สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยชี้พลังประชารัฐตัวแปรพรบเลือกตั้งสสปมเบอร์เดียวทั่วประเทศขณะที่ประชาธิปัตย์ยังแทงกัก ความคืบหน้าของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส นัดลงมติในวันที่ 30 มีนาคมนั้น ทั้งนี้เมื่อ 24 มีนาคมนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสให้สัมภาษณ์ถึงการนัดลงมติร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสเกี่ยวกับหมายเลขผู้สมัครรับเลือกตั้งที่มีผู้เสนอให้ใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศ กับแยกเบอร์แบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อว่าทิศทางของกมธ.ยังสรุปชัดเจนไม่ได้ว่าแบบไหนจะลงมติชนะ ฝั่งที่สนับสนุนใช้เบอร์เดียวทั้งประเทศคือกมธ.กลุ่มพรรคฝ่ายค้าน 12 เสียงรวมถึงกมธ.ฝั่งประชาธิปัตย์ ได้อภิปรายสนับสนุนทั้งนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกมธ.ได้ให้สัมภาษณ์โดยให้เหตุผลในทิศทางเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์ง่ายและลดจำนวนบัตรเสียส่วนกมธ.พลังประชารัฐยังไม่พบการแสดงความเห็นไปในทิศทางใดทั้งนี้ในการประชุมวันที่ 30 มีนาคมที่จะให้แสดงความคิดเห็นและเหตุผลเพิ่มเติมนั้นเชื่อว่าจะมีการตัดสินใจที่ชัดเจนมากกมธ.ฝั่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ เท่าที่ฟังเสียงผู้ที่ไม่เห็นด้วยเพราะห่วงว่าการใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 90 ที่กำหนดให้ สมัครแบบเขตก่อนถึงจะมีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อทั้งนี้ ตามกฎหมายหรือวิธีการที่เกี่ยวข้องสามารถเขียนรายละเอียดได้เช่น ให้วันแรกสมัครแบบเขต โดยเว้นการให้เบอร์ พอถึงวันที่ 2 เมื่อส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อก็ให้จับหมายเลขการได้เบอร์ที่ล่าช้าไป1วันไม่มีผลเสียหายอะไรกับการหาเสียงเลือกตั้งเพราะผู้สมัครสสเขตมีเวลาหาเสียงถึง 45 วันดังนั้น ขาดไปวันหรือ 2 วันไม่มีผลในแง่แพ้หรือชนะนายสมคิดกล่าว ด้านนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะโฆษกกรรมาธิการวิสามัญให้สัมภาษณ์ถึงการนัดลงมติร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส เกี่ยวกับหมายเลขผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่มีผู้เสนอให้ใช้เบอร์เดียวทั้งประเทศกับแยกเบอร์แบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนและกมธ.ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน ในการประชุมครั้งหน้าจะสงวนความเห็นไว้ในชั้นกมธ.เพื่อจะได้อภิปรายและลงมติในวาระ2เพราะต้องการให้สสบัญชีรายชื่อเบอร์เดียวกันทั้งประเทศส่วนสส แบบเขตจะเป็นต่างคนต่างจับ สำหรับสมาชิกพรรคคนอื่นที่ทราบ มานั้นจะเห็นไปในทิศทางของบัตรเบอร์เดียวกันทั้งประเทศก็เคารพในความเห็นนั้น นายอัครเดชยังกล่าวว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้มีโอกาสคุยกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ได้มีความเห็นว่าจะลงมติไปในทิศทางใดในส่วนของพรรคนั้นก็คาดว่า ในวันที่ 29 มีนาคมจะได้ข้อสรุปและมีความชัดเจนส่วนแนวโน้มการลงมติจะเป็นไปในทิศทางใดนั้น ขณะนี้ยังมองไม่ออกว่าใครจะแพ้หรือชนะ ทั้งสองแบบก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันสำหรับกรณีที่มีกระแสออกมาว่า พรรคประชาธิปัตย์มีความเห็นออกมาในแง่ของ บัตรเบอร์เดียวกันทั้งนั้น ในฐานะกมธ.ในสัดส่วนของพรรคก็ยังเห็นต่างในส่วนนี้อยู่ ความคืบหน้าล่าสุดวิษณุเชื่อแก้กฎหมายลูกเสร็จทันกรอบ180วันชี้บัตร2ใบมีโอกาสเกิดแลนด์สไลด์ 25 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข้อกังวลเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรบว่าด้วยพรรคการเมือง อาจเสร็จไม่ทันตามกำหนดว่าการดำเนินการมีระยะเวลา180วันนานพอจะทำให้ทัน หากไม่ทันก็ใช้ร่างที่มีแต่ ถ้าอยากใช้กฎหมายนี้ก็ต้องดำเนินการแก้ไขให้ทันตามกรอบเวลาฉะนั้น ไม่มีคำว่าไม่ทันส่วนจะแก้ออกมาอย่างไรขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการวิสามัญจะพิจารณารัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย รองนายกกล่าวอีกว่าขอย้ำว่าถ้าไม่ทันก็ต้องเอากฎหมายตัวนี้มาใช้แต่ที่จะอันตรายคือถ้าทำไม่ทันแล้วเกิดต้องใช้กฎหมายลูกอันเดิม โดยที่ยังแก้ไขไม่เสร็จเช่นเกิดยุบสภาจะใช้ร่างนี้ก็ไม่ได้แต่อาจต้องใช้ร่างนี้เพราะ ไม่อย่างนั้นน่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอากฎหมายอะไรมาใช้เป็นต้น เมื่อถามว่า มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าคิดว่า ไม่มีอะไรน่าห่วง ผู้สื่อข่าวถามว่า กติกาการเลือกตั้งใหม่ จะทำให้เกิดแลนด์สไลด์เหมือนที่บางพรรคการเมืองประกาศ ได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าอาจจะเกิดขึ้นได้และถ้าใครคิดว่าจะมีอันตรายตรงจุดไหนก็ช่วยมีสติปัญญาแก้ไข การแก้กฎหมายลูกต้องรู้ตั้งแต่ตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบมีสสเขต400คนและบัญชีรายชื่อ100คนแล้ว ว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นเพราะแต่ละคนน่ะเป็นเซียนทางด้านการเมืองทำไมจะอ่านเกมไม่ออกเขาจึงตั้งใจจะให้ออกมาอย่างนี้ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้พรรคนั้นพรรคนี้เขาอยากได้แบบนี้ แต่อีกพรรคหนึ่งน่ะต้องการอีกอย่างเพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วจะนำไปสู่อะไรและในที่สุดพรรคไหนชนะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้คือบัตรเลือกตั้ง2ใบ เมื่อมาถึงจุดนี้ก็ต้องเดินไปแบบนี้ไม่มีทางหวนกลับไปใช้บัตรใบเดียว นอกจากแก้รัฐธรรมนูญใหม่ ความคืบหน้าล่าสุดสมชัยชี้ กรุงเทพมหานครอย่าเลือกปฏิบัติป้ายพลังประชารัฐ ยกเพื่อไทยติดป้ายก่อนเคยโดนปรับป้ายละ 5,000 บาท 24 มีนาคมนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งเขียนข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็นระบุว่า ยุทธการยึดเสาไฟฟ้า ผู้สื่อข่าวช่อง 3 ถามว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ตอบได้ดังนี้เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ 1. ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งเพราะยังไม่มีประกาศกกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งออกมา 2. อาจผิดกฎหมายอื่นเช่นพรบความสะอาดพรบจราจรการใช้ทรัพย์สินของการไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและอื่นๆ เป็นหน้าที่ของผู้รักษากฎหมายดังกล่าวต้องดำเนินคดีเอง 3. เมื่อมีประกาศกกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งออกมาต้องปฏิบัติตามประกาศคำสั่งของกกต.ทันทีเช่นขนาดป้ายจำนวนป้ายสถานที่ติดป้ายหากมีป้ายที่ผิดอยู่ในขณะที่กกต.ออกประกาศเป็นเหตุให้สามารถร้องทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีครับ นาทีเดียวก็ผิด อยากติดก่อนก็ติดครับ ต่อมานายสมชัยได้โพสต์ข้อความระบุว่า เรื่องผู้สมัครสก.รีบจองเสาไฟฟ้ามีอุทาหรณ์ในอดีต ตอนการเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ผู้สมัครหญิง ยศร้อยโท สังกัดพรรคเพื่อไทยติดป้ายหาเสียงก่อนประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งจำนวน 250 ป้ายในพื้นที่เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร โดย พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากรุงเทพ สั่งให้เทศกิจเก็บป้ายเรียบ แถมปรับอีกป้ายละ 5,000 บาท เป็นข่าวที่พอจำกันได้ช่วงนั้น โดยถือว่าผิดพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. 2535 ขณะนี้ มีป้ายของผู้สมัครสก.ของบางพรรคปรากฏตามข่าว กรุงเทพ อย่าเลือกปฏิบัติฟ้อง 157 ฐานะเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นการกระทำโดยมิชอบได้ครับ ความคืบหน้าล่าสุด สุเทพไม่กังวลทักษิณส่งอุ๊งอิ๊งเดินเกมการเมืองเชื่อคนไทยไม่ถูกหลอกอีกแล้ว นายสุเทพเทือกสุบรรณประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศเผยแพร่รายการคุยกับลุง EP 22 ผ่านทาง Facebook โดยกล่าวตอนหนึ่งถึงคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีส่งนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวมาเดินเกมทางการเมืองเพื่อหวังเป็นนายกหญิงอีกคนของตระกูลว่าอย่ากังวลใจว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองให้นึกว่าเป็นธรรมชาติธรรมดาของการเมืองไม่ต้องไปวิตกกังวลมากเพราะเราเคยรู้เห็นประสบกันมาแล้วว่าระบอบทักษิณทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างไร ผมไม่คิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนการหรือตามความฝันของคุณทักษิณ เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมากแล้วความคิดเห็นของคนก็เปลี่ยนไปแล้วคุณทักษิณก็ประสบความสำเร็จในการทำการตลาดทางการเมืองแต่วันนี้น่ะคนอื่นๆฝ่ายอื่นๆนั้นก็รู้เท่าทันความก้าวหน้าการสื่อสาร ในโลกยุคใหม่ ประชาชนทุกฝ่ายได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารพร้อมกันเร็วเท่ากันมีการวิเคราะห์แลกเปลี่ยนความรู้กันฉะนั้นทุกคนก็รู้ข้อเท็จจริงมากพอๆกันหลอกไม่ง่ายเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อนที่คุณทักษิณเคยทำผม ไม่รู้สึกกังวลใจนายสุเทพกล่าว นายสุเทพกล่าวอีกว่ายืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกนำประเทศไทยไปสู่ความสงบเรียบร้อยตนเชียร์มาตลอดเพราะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์มีความปรารถนาดีตั้งใจดีที่จะทำงานให้กับประเทศชาติและประชาชนอีกทั้งเป็นคนสุจริตและมุ่งมั่น ยังไม่เห็นว่ามีอะไรเป็นข้อบกพร่องหรือก่อให้เกิดความเสียหายจากการกระทำของพลเอกประยุทธ์ จึงเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังเหมาะสมจะเป็นผู้นำในยุคสมัยนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่เรามีปัญหาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ คิดว่าพลเอกประยุทธ์ ยังเป็นผู้ที่มีความเหมาะสม ตนยังเชื่อมั่นแบบนั้นอยู่ นายสุเทพยังกล่าวถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าเท่าที่ติดตามวันนี้มีผู้สมัครลงในนามของพรรคและแบบอิสระ ส่วนอิสระมีทั้งแบบจริงบ้างและแบบที่มีพรรคคอยบงการอยู่ แต่คงไม่รอดจากหูตาประชาชน เพราะคนกรุงเทพไวต่อข่าวสารและสถานการณ์มาก ทั้งนี้การเลือกผู้ว่า อาจมีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดว่าจะมีทิศทางต่อพรรคและกลุ่มการเมืองใด เพราะหลังจากเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในเดือนพฤษภาคมแล้ว นับไปอีก 9-10 เดือน คาดว่าน่าจะมีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหญ่ ตรงนี้จะเป็นการตัดสินอนาคตของประเทศครั้งสำคัญ